เขามีอะไรกันนะ
ตั้งด่านไง
อ๋อ
5 ทุ่มแล้วอ่ะ เวลาผับ แจ้งความเสร็จก็ขับต่อเลย
อืม อันนี้ของเป้เอาเอกสารมาให้เขาเหรอ เอาเอกสารมาให้เขาเหรอ
อืม
อ๋อ
20 minutes later.
อ่าวันศุกร์ตอนเที่ยงเขาให้มาสอบปากคำ ก็คือ
มีแดง
ออกหมายจับ
มีเป้
ถ้าใครที่สะดวกมาได้วันศุกร์ได้หมดเลยเบก็มาได้มาได้เลย
ใช่ไหม อะไรวะอยู่อ่ะ
ได้เดี๋ยวต้องนัดกันทุกคนนั่นแหละก็คือเดี๋ยวผมนัดเลยว่าแบบว่ามาสอบปากคำอะไรเงี้ยวันศุกร์ทีเดียวเลย เพราะว่า
ที่เป้
ใช่เพราะว่าผมก็
พี่เนมอยู่ตรงนี้ไม่วันโอเค
ไอเนมก็มาได้เหมือนกัน อืม เห็นเนมบอกว่าพฤหัสศุกร์เนี้ยได้หมดแหละมันบอกวันไหนก็ได้
มันเอ็กออฟเหรอ
เออมันน่าจะอีกออฟแล้วมั้ง ใช้ฉุกเฉินนะ ก็ถ้า
อีกถุงอ่ะ
อ่า ถ้าไงก็ถ้าสมมติว่าใครเขาสะดวกมาก็ให้เขามาน่ะถ้าใครแบบว่าอยู่แถวเนี้ยก็ให้เขามาสอบปากคำร่วมกันก็ได้เพราะว่ามันมีผู้เสียหายเยอะ อืม
เอ่อ ขับไปพวกนั้นเข้าคุก
คุณนะ ใช่จับได้คนหนึ่งแล้วเป็นเด็กตอนเนี้ยเด็กอายุ17
จับที่ไหนอ่ะจับที่ไหนแล้ว
เขาสน.บางนาจับได้แล้วหนึ่งคน ตอนนี้ก็เหลือไอ้คนที่ชื่อนลินนี่แหละไอ้ตัวเนี้ยตัวดีเลยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
แล้วก็เหลือไอ้คนจีนที่ชื่อวันนี่อ่ะ
อ่า
ไอ้นั่นได้ข่าวว่าจะซื้อ
นลินจับนลิน
รถเบนซ์แล้วใช่ป่ะ
ใช่ แม่งบินไปแล้ว มันลบไลน์ลบอะไรทุกอย่างหายไปหมดเลย
นลินจับนลินที่โกงนลิน
เออนลินตามจับนลินที่โกงนลิน ทำให้นลินเสียชื่อ <laughs>
แค่นั้นอ่ะอ๋อ ตอนนี้ผมว่าน่าจะซื้อรถซื้ออย่างอื่นไปหมดแล้ว
ใช่ มันอาจจะไม่ซื้อมันอาจจะหนีแต่มันหนีไม่ได้ดิเพราะว่า ล่าสุดที่จำได้มันยังอยู่ในไทยนะมันอยู่ในโซนนี้แหละมันอยู่ในโซนนี้แหละ
คนชวนมึงอะนะ
นะ
คนที่ชวนมึงอะนะ
ไอตัวที่ตัวปัญหาเลยไอตัวดีเลยเนี่ย อันนั้นอ่ะอยู่ในโซนนี้
ทองหล่อ
พวกเนี้ยมันจะทำงานเป็นแบบพวกแอปหาคู่ Tinder บ้าบออะไรของพวกมันนั่นแหละแต่อันนี้แม่ง add มาหากูเองเลยงงมันมาได้ไงก็ไม่รู้
มึงหน้าไปโดนใจแน่
แล้วแบบ add มาคงงั้นมั้ง หน้าโดนหลอก <laughs> ก็
เยี่ยเลย ทักไปอีกที
เดี๋ยวคืนนี้ลองนี่อีกทีหนึ่งในกลุ่มอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้าพรุ่งนี้พฤหัสพรุ่งนี้มันพฤหัสนี่หว่า
ทัก หน้ามึงโดนหน้าหลอกง่ายเลยมั้ง
คงงั้นอะ
หน้าฉันเชี่ยมหน้าเชี่ยม
แหม ไม่แต่ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้ใครสะดวกอะไรยังไงก็ค่อยว่ากัน เขาจะไปไหนไงแต่ว่าวันเขาบอกว่าวันศุกร์นี้ถ้าใครสะดวกมา ให้มาตอนเที่ยงแค่นั้นแหละ สอบปากคำ ไปกลับบ้านกันดีกว่า
พี่เทเอ้ยพี่แมนกลับทางไหนเนี่ย
พี่กลับทางเดียวกับเราก็ได้เพราะพี่หลงทางกัน ให้ก็กลับทางเส้นสุขุมวิทไงแล้วไปทางเดิม
เอาละครับ อันนี้ก็วันนี้ผมมานะครับ มาส่งเอกสารเพิ่มเติม พอดีเจอเจ้าหน้าที่นะครับ ร้อยเวร นะครับธงธรนะครับ ที่สน.ทองหล่อนะครับผมที่เขาเป็นคนรับเรื่องให้นะครับ ตอนนี้ก็คือเขาจะนัดรวมนะครับผมก็คือ ให้มาสอบปากคำวันศุกร์นี้นะครับ ตอนเที่ยง ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่แถวทองหล่อแล้วเจอประสบการณ์เดียวกันนะครับผมยังไงตรงนี้เพื่อนๆมากันได้เลยนะครับผม อันเนี้ยเดี๋ยวผมมาช่วงตอนเที่ยงๆถ้ายังไงถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆครับ มาเจอกันได้นะครับ ตรงเนี้ยผมให้ข้อมูลเขาไปแล้วว่า ไอ้เจ้าคนที่ชื่อนรินทร์เนี่ยมันมีการไปติดต่อธนาคาร แล้วบอกว่าบัญชีธนาคารมันเนี่ยใช้ไม่ได้ ทั้งที่มันแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้ นะครับว่าไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับบัญชีอะไรเลย แต่มันไปโวยวายที่ธนาคารครับ ทางธนาคารเขาได้แจ้งไว้ นะครับ กับน้องผมมาว่า ตรงเนี้ย มันมีการไป นะครับโวยวายเกี่ยวกับบัญชีธนาคาร ซึ่งในเมื่อมันบอกว่าไม่มีเนี่ยแต่ไปโวยวายทำไม แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็โทรหามันไม่ติดแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนเครื่องหรืออะไรอย่างนี้สักอย่างนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ย ผมมีที่อยู่ของมันเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันอาจจะย้ายไปก่อนหรือว่าอย่างไร แต่ว่าตรงเนี้ย ต้องมีหมายจับในวันศุกร์นี้ครับ อาจจะช้านิดนึงครับ แต่ว่าก็ขอให้จับได้แล้วกัน นะครับ ยังไงถ้ามันยังดูอยู่เนี่ยก็คือ เตรียมตัวไว้นะครับ ยังไงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผม ขอลาไปก่อนนะครับผมถ้ายังไงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆคนไหนอยู่ใกล้แถวทองหล่อนะครับหรือว่าที่ต้องมาแจ้งแถวสน.ทองหล่อมาเจอกันวันศุกร์นี้ได้เลยตอนเวลาประมาณเที่ยงๆนะครับอันนี้จะได้มารวบรวมข้อมูลคดีนี้ได้ นะครับเดี๋ยวยังไงตรงนี้เนี่ยผมต้อง บอกเพื่อนๆได้เท่านี้นะครับข้อมูลอื่นอาจจะต้อง มาเจอกันนะครับวันศุกร์นี้ตอนเที่ยงนะครับผม ถ้ายังไงคลิปนี้เนี่ย รบกวน แอดเพื่อนๆเข้ามานะครับใครที่เสียหายจากไอ้เว็บบายลาซาด้าอะไรที่มัน โอนอะไรนั่นน่ะ อันนี้เพื่อนๆแอดมาได้เลยนะครับเข้ามาในกลุ่มข้างล่างนี้ผู้เสียหายนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันในกลุ่มครับไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ